เสร็จแล้วเบิดแล้วยังอาหมาย
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
น้ำแป้งนี่เบิดแล้วตอนนี้ต้องเที่ยวอีก
เอาคือคือแล้ว คือแล้วไวแท้เทื่อนี้
ต้องเที่ยวอีกตรงไหม ลดลงมาได้
อ๋อ
จมสามเที่ยวสี่เที่ยว
รถลงบ่ได้
หมู่บ้านน่ะ จมไหลไปนั่นน่ะ
จมสาม อืมดีตัวมันอดสาเอาให้เบิดใดถ้างั้นมันหนูตาย ถ้างั้นมันร้าย
แดด แดด แดดจ้าแดด
ผู้ใดขับบักย่างบ่
พอพอเหมย
บ่ไหมครับ
เออพอเหมยครับ มันก็สิขึ้นแต่รอบเนาะ บักยั้งนั่นมันก็ โตปิ้ว <laughs> ปิ้วให้เขาขึ้น เจ้าของรถก็บ่ปานใดดอกไอ้คนอีนี่กินะ ติดติดยังไงก็ติดไอ้ตะหม่องลอกบ่ติดมาติดอยู่ตะหม่องลอกกันแท้หม่องบักน้อยมันปาด ไอ้นั่นเลิกนั่น ไอ้หม่องทางกันแท้นั่นปีนจนดินแดง
สอนพัน สอนพันลงเลย
เออ เอาซะแบบนี่เลย ติดติดมันติดตะหม่องจังซั่นเลยสามสามหม่องติดสามหม่อง เป็นร่องเป็นทางด้วยว่าขึ้นขึ้นไปเลยว่าเป็นไรนี่
โอ้เดี๋ยวเขาตากแล้ว
มีเป็นไรอ่ะเที่ยว มันถึงมาเต็มนะ นี่มันเอาจะมาเป็นตรง
โอ้บริการ
อย่างนี้
จะใส่ประโยชน์หลาย
ใดใดถึง
เอาไปแห้งเลย ได้จากหน้าเรา
เนอะอยู่
ข้าวเปียกนะคะเพื่อน
แสดงว่ามัน
ๆ รถลุยทุ่งมาใหม่เนาะ
อืม
เป็นเป็นข้ามเป็นก้อน
มันเป็นคำเลยมองอันนั้นมีอยู่สองถุงไหนที่เป็น
ได้เยอะเหมือนกันนะ
พูน
ข้าวดีมากเลย ตรงนี้แมลง ตรงนี้มัน
มันก็บ่แค้นจะเทื่อใดกันว่ามันแค้นก็แน่
ไก่ด้วยเนาะ นี่ แมลงเนาะ ไอตัวเหลืองๆไอตัวอย่างนั้นอาหมาย
บอกแค่อย่างเราไปโทรมาเอาตังค์บ่
เพี้ย เพี้ยไฟบอกเขาเอิ้น
เงิน สองสายสามสาย
อ่า
มีเงินน่ะมีเงินเป็นมันเป็น
นี่ไงนี่ไงโอ้
มีเงินทางเดียว
ไปแล้วไปแล้วนี่ไง นี่ไง เขาเอิ้นเพี้ยไฟบอก ไอตัวเหลืองเหลืองๆนี่
เป็นยังไง
เพี้ยไฟบอก เพี้ยกระโดด นี่ไงที่มันเป็น
มันมีแมงบ่ครับ
ครับมันมีแมง
เออว่า
แมงตัวเหลืองๆนั่นนะ ตัวเหลืองๆนี่นะ
อยู่ไส บ่
นี่นะหน้า
บ่บ่เออ
นี่นะ
อ๋อ แมงตับเต่าครับ
เออพอดีเลยมาตากเขาอยู่บ่
มัน
ฮะ
ได้
มันบ่แม่นพวกไอ้นี่หรอกครับ
แมงตับเต่า
ครับ
บ่
โอ้ยตายแล้ว
โอ้
จังได๋ไว้ๆคือจังบ่ฮู้แมงตับเต่า
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอา
ตับเต่าออกลูกทางหลังนี่นะแมงตับเต่าโอ้ยตาย ตัวเอง
บ่ตัวมาให้ไปเอาเข่าเข่าอยู่ในรถในถังมันกระสอบนึงมันล่าง
โอ้ยตลก บ่ฮู้จักแมงตับเต่า
เพราะว่าเมื่อวานมันจมน้ำเอาขนมไหมคะ
อ๋อมีรถชุมพวงด้วย ขายดีอ๋อรถ
ร้านค้า มัน
รถพุ่มพวง
มันได้ขายเขา มันเลยแต่ว่า มันเลยจะประหยัดนะไถนาไถไถไถ